ถ้าหากว่าเขาแก้ไขโลกของนายได้อย่างแรกที่นายจะทำคืออะไรหาซดแอลกอฮอล์ล้างแผลหรือว่าน้ำยาเช็ดกระจกดีล่ะ
ว่ายังไงนะ
จะกลับไปทำอะไรเป็นอย่างแรก
ไม่ประโยคก่อนหน้านั้น
ถ้าเขาแก้ไขโลกของนายได้
หมายความว่ายังไงถ้า
ก็หมายถึง
เฮ้ยมึงหลอกกูมึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าช่วยโลกกูได้หรือเปล่า
ไม่หมายถึงโอ๊ยแม่ง สัตว์ไอ้กูไม่ได้หลอก
มึงหลอก
ไม่หวังอย่างมีเหตุผลต่างหากเล่า เพราะว่าฉันต้องพึ่งนาย นี่ นี่คือเหตุผล นี่ไง ถ้าเราปล่อยไปพวกเขาตาย ฉันไม่รู้เรื่องการช่วยโลก แต่ทำไมฉันต้องสนด้วยก็เพราะว่าโลกทั้งใบของฉันอยู่ในนี้ในรูปนี้มีคนแค่เก้าชีวิตแต่ว่าฉันไม่มีปัญญาพอจะช่วยพวกเขา ฉันแม่งรู้วิธีฆ่าคนเพื่อเงินแต่นายนายนายรู้วิธีช่วยคน อย่างน้อย Wolverine อื่นก็รู้อ้ายแม่งกูต้องมาติดอยู่กับตัวห่วยที่สุด
เมื่อกี้แกพูดว่า เป็นการหวังอย่างมีเหตุผล นั่นเหรอ
สมญาฉันคือนักฆ่าขาเมาไม่ใช่สมญายายตูดพูดตรงเจ้าแม่กินบวบแห่งซาสคาทูนนี่หว่า
อีกแค่คำเดียว ช่วยพูดมาอีกแค่คำเดียว
ณัฐดนัยว่องไว
นี่ใครเหรอชื่อใครวะนะ
ชื่อคนพากย์ Wolverine ไง
แกแม่งตัวตลกชัดๆเลย มิน่าเราเวนเจอร์เขาถึงไม่รับแม้แต่ X-Men ที่เขารับแม่งหมดทุกคน เพราะแกมันก็แค่ไอ้ปัญญาอ่อนไม่รู้จักคิดไม่รู้จักโตไร้สาระ ฉันไม่เคยเจอใคร ที่น่าสมเพช พูดพร่ำเรียกร้องความสนใจมากขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เกิดซึ่งมันไม่ธรรมดาเพราะฉันอยู่บนโลกนี้มามากกว่าสองร้อยปีแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย จะบอกอะไรให้นะ เฮโรนซ่านั่นพูดถูกอย่างหนึ่งแกไม่มีวันกอบกู้โลกได้แก กอบกู้ไม่ได้แม้กระทั่งชีวิตรักกับผู้หญิงเต้นระบำเปื้องผ้าไอ้แม่ยัดบัดซบมึงตายยังโดดเดี่ยวนะแต่พระเจ้าไม่เสือกเล่นตลกให้มึงตายไม่เป็นและทุกคนมาซวยกันหมดเพราะมึง จะไม่พูดเหี้ยอะไรหน่อยเหรอไอ้ปากเหม็น
รอบนี้ฉันจะสู้นาย
มึงจะทำอะไรวะ
คำเหี้ยอะไร
เงียบเลยนะมึงอะ
โอ้ยเหี้ย นี่มันกวนตีน
ไอ้สัตว์กู อย่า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  มันขอไหมหายใจไม่ออกแน่มึง
ฤทธิ์มีดสั้น ขอถอนคำพูด Honda Odyssey แม่งทำถึงว่ะแต่ว่านายไม่ถึงไอ้จูเล็ก
ยกนี้เพิ่งเริ่มไอ้น้อง